นี่เดี๋ยวบัสวิ่งไปขึ้นตามตรงนั้น แล้วออกกันมาเลยกับนายอำเภอ สวัสดีแฟนเพจ Smile Channel ใต้นะครับวันนี้นะครับแอดมินเองลงพื้นที่วันนี้เราจะตามในส่วนของชุดอสมนะครับในส่วนของรพสตนะครับแล้วก็นี่ครับนายอำเภอเมืองปัตตานีนะฮะนายอำเภอสุเทพบรรยากาศวันนี้นะที่จะพาไปดูก็คือว่าท่านนายอำเภอเนี่ยขับรถเองนะครับ เราจะลงพื้นที่ไปฉีดวัคซีนให้กับชาวบ้านนะครับให้กับชาวบ้านผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ซึ่งยังเป็นปัญหาของผู้เสียชีวิตสูงในเรื่องของโควิดในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะครับดังนั้นการนำวัคซีน การนำวัคซีน ไปฉีดให้ถึงบ้านนี่คือเป็นทางออกอีกทางออกหนึ่งนะครับในส่วนนี้เองตอนนี้นะครับในส่วนของพื้นที่เองไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับสามฝ่ายต่างๆตอนนี้เขาก็มาออกรณรงค์เรื่องของการฉีดวัคซีนในจังหวัดปัตตานีเองเนี่ยต้องการให้วันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับมีการฉีดวัคซีนครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตาม มาตรการของรัฐบาลนะครับมาฮะนี่ก็จะเดินทางลงพื้นที่กันแล้วนะครับ อืมนะครับ นี่ก็มีรณรงค์กันอยู่ด้วยนะครับรณรงค์ฉีดวัคซีนและเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปด้วย นะครับเดี๋ยวเราจะขอขึ้นไปกับเขาด้วยอ่ะไปครับ อ่าฮะเดี๋ยวตามทาง อนามัยไปกับเขาด้วยอ่ะโอเค นะครับ อ่ะนี่เราจะไปไหนกันเอ่ย
ตอนนี้นะคะเราจะไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
อ่า เป็นเป็นลักษณะยังไงตอนนี้สถานการณ์โควิดในพื้นที่เองก็ยัง
ก็ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะคะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เราก็เริ่มที่จะ ตรวจเชิงรุกนะคะตรวจ
อืม
เอ ที เค นะคะ ซึ่งวันวันพฤหัสนี้นะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะ วันที่สิบหกนะคะ เราก็จะมีการตรวจเชิงรุกอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป้าหมายเนี่ยก็คนในลูซิมิแลนะคะ
อืม
ก็สามารถที่จะ ไปไปตรวจได้นะคะ
วันนี้เองเรานั่งมอเตอร์ไซค์สามล้อไปอย่างเงี้ยหมายความว่าเป็นการเชิงรุกอย่างหนึ่งในการลงไปช่วยฉีดวัคซีนให้กับ
ใช่ใช่ใช่
กลุ่มกลุ่มนี้เห็นว่ายังเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มกลุ่มเสี่ยงหลักตอนนี้ที่มีการเสียชีวิตนอกจากว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือว่ากลุ่มคนชราที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ก็สำหรับหมู่หนึ่งนะคะ สถานการณ์การเสียชีวิตเนี่ยจะอยู่ที่ผู้สูงอายุด้วย แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นลูกหลานที่นำเชื้อมา แต่ว่าผลกระทบหรือว่าความเสียหายก็จะตกอยู่ที่ ผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะคะ
อ่า
<laughs> ก็วันนี้เองนะคะเราเราได้ลงเชิญลุกนะคะมาถึงบ้านเลยนะคะ
อืม อืม
สำหรับผู้ป่วยติดเตียงที่เขาไม่สามารถที่จะเอ่อไปไปรับบริการที่เราที่เราได้ตั้งจุดเอ่อให้บริการฉีดวัคซีนนะคะ
อืม อื มนะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับสดๆของการติดตาม ทางอนามัยนะครับลงพื้นที่ในการมาฉีดวัคซีนให้กับชาวบ้านเอา นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันท่านนายอำเภอท่านขับรถสามล้อเองนะครับ นะฮะ ขับสามล้อเองนะครับมีการฉลับลงข้างทางนิดหน่อย
วันนี้นะ วันนี้นะคะเป็นบรรยากาศของการที่จะลงไป
เออ
เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงที่เขาไม่สามารถที่จะ
ครับก็เป็น
มาฉีดวัคซีนได้ที่เราตั้งจุดบริการนะคะ
เป็นสีสันนะของการลงพื้นที่
ถือว่าเป็นการให้บริการใกล้บ้านถึงใจเลยค่ะถึงบ้านถึงใจเลยค่ะ
เออเป็นที่สนุกสนาน
นะฮะอ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ที่นายอำเภอสุเทพแล้วนะฮะ
ไปไปไป
ก็ท่านเป็นนายอำเภอเมืองปัตตานีวันนี้เองลงพื้นที่เป้าหมายหลักคือยังไงครับ
เออวันนี้จะลงเป้าหมายหลักคือไปฉีดวัคซีนให้ผู้ป่วยติดเตียง
ครับ
อันนั้นเนื่องจากว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขาเดินทางไปสถานที่ฉีดคือรพสตเนี่ยไม่สะดวก
อืม
นะครับ วันนี้นำโดย บ้านดีครับ
อ๋อ
พอรพตตรูสมีแล
ครับ
นำโดยอสมนำโดยผู้ใหญ่บ้านนะ
อืมครับ
อ่ะเรามาถึงบ้าน เป้าหมายแล้ว
หลักการให้บริการถึงบ้านเนี่ยยังไงบ้างเรามีหลักในการหาคนหาเป้าอะไรยังไงหรือว่ายังไง
ปกติกลุ่มนี้เขามีอยู่ในทะเบียนของรพสตอยู่แล้ว
ครับ
อสมเนี่ยเขามีหน้าที่วนมาดูแล
อืม
กลุ่มผู้ป่วยติดเตียงเป็นวงรอบอยู่แล้ว
น้องร้อยอยู่แล้วเลยครับวัน
ครับแล้วเขาจะรู้ว่าบ้านไหนบ้านไหนบ้านไหน
ความสำคัญที่เราจะต้องมาให้บริการถึงบ้านโดยเฉพาะกลุ่มอย่างเงี้ยไงแล้วเป็นกลุ่มหลักของการเสียชีวิต
คือกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าเขาติดโควิดขึ้นมาเนี่ยมัน อัตราเสี่ยงในการเสียชีวิตสูง
อืมครับ
เนื่องจากว่าเขาร่างกายเขาไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะ
ครับ
ก็ เราก็เน้นแต่ส่วนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ป่วยติดเตียงตอนนี้เราได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ครับมันมีแต่กลุ่มหกสิบปีขึ้น
อืม
ที่ที่เราเราเรา ยังไม่ไม่ได้บรรลุเป้าหมายนะครับ
อืมอ่าฮะไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการทำงานของเจ้าหน้าที่เขานะครับ
เชิญเชิญตามมาขึ้นมาบนบ้าน สวัสดีครับ นายอำเภอมาเยี่ยม
อ่า
อ่า อ่านี่ใบเป้งใบเป้ง อ่า มาบ่อยไหมคนนี้มาบ่อยไหม
Acak tak nepa tanya. Nepa tanya P P mai acak tak? Acak. Acak boy.
มาบอก
อ่า เจ้าที่ขึ้นมาเจ้าที่ขึ้นมา
Apa mai lihat roh ah? Ah, mai nak kelih tengok di pasir ni.
Ah, ni dengan bomo pun.
Ah, hari ni nak buat lolok kocok ya, nak kocok dah. Ah, tapi buat lolok saya tak kocok dah. Ah, ni mari nak buat lah. Mari nak buat. Eh, kocok saya kocok dah, tapi hari ni
nak
gambar.
Apa piye ya lagi.
Ah, tak apa piye lagi di paik lah hari ni tu.
Hmm,
Ah, di gambar hari ni tu.
Ya lolok saja tu.
Ah, buat lolok aja ya.
Kalau kocok pun dia anu.
Tak apa lagi. Tak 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 siapa lagi.
Ha, dia kali kita dah.
Ha, dah siapa nak kocok lah.
นะครับส่วนใหญ่กลุ่มนี้ก็จะมีในเรื่องของปัญหาการการการเขารับบริการส่วนหนึ่งนะฮะท่านนายอำเภอก็คือว่ากลุ่มอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ลูกหลานจะไม่มีเวลาพาไปอะไร
ใช่ก็ลูกหลานต้องเขาประกอบอาชีพนะแล้วก็กลุ่มผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเดินทางไม่สะดวกอยู่แล้ว
อืม
ของอำเภอเมืองเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย
ครับ
เพราะเราก็มีทะเบียนอยู่ที่รพสต แล้วเราก็ไปเกือบทุกบ้านแล้วครับ
ยังไงดีใจไหมท่านนายอำเภอมาให้บริการอย่างนี้ฮะ
อ่าอ่าอ่า
ดีใจอืมดี
ตรงนี้หมื่นพื้นที่หมื่นหนึ่งใช่ไหม
นายอำเภอค่ะ
นายอำเภอนายอำเภอมาเยี่ยม
อันนี้นายอำเภออันนี้
โอ้
จำนายอำเภอไม่ได้
นายอำเภอหล่อไหม
Ngapa wahai dubik kapung sakmo. Pergi tempat ikut ya dia yang mari ni dubik terus.
ตะกี้นายอำเภอขับโมตู้ด้วย ขับโมตู้เกือบเกือบกระโดดอ่ะ
นายอำเภอทำช็อตเด็ดทำช็อตเด็ด
โอ้ทำวิสเกตข่าว
เรียบร้อยนะฉีดแล้วใช่ไหม อืมอืมอืม อันนี้มีมีของ เยี่ยมนะ เป็น พอเป็นพิธีพอเป็นพิธีครับ มีมาม่าด้วยนะครับ ซื้อดะซื้อดะ
น้ำน้ำอีกแค่หนึ่งเอามา
น้ำอยู่นะ เอา เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคนะครับ นี่ดูแลอยู่ตลอดใช่ไหม อืมโอเคนะครับ อ่านาเบอร์นาเบอร์กะเละอ๋อ
เกเละเกเละก็คือกลับนะนายอำเภอกลับก่อน
อ่า
เกเละเป็นภาษามาลายูนะฮะ ท่านนายอำเภอให้บริการแบบนี้มันดีนะผมว่านะเป็นการเข้าถึงกับมารับฟังเขา
เมื่อก่อนเราตั้งรับ
อ่า
เรารอเขา walk in ตอนนี้เราใช้นโยบาย walk out เดินออกไปหาเขา
อืม
เพราะว่าอย่างไรเสีย รัฐมีหน้าที่ดูแลอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เรามีข้อมูลอยู่แล้ว
ฮะ คือช่วงนี้เห็นว่าเป็นในการช่วงของ การรณรงค์แล้วก็เป้าหมายเห็นว่าในวันที่ยี่สิบสี่ด้วยใช่ไหมวัน
ใช่ครับ
บิดาแห่งแพทย์ไทยเห็นว่าจะมีการฉีดวัคซีนให้ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งจังหวัดด้วย
ใช่ครับ
อืม
เอ่อตอนนี้กลุ่มอื่นๆเนี่ยของอำเภอเมืองปัตตานีกลุ่มอื่นๆเนี่ยไปเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
ยังมีอยู่กลุ่มหกสิบปีแค่นั้นเอง
อืม
กลุ่มหกสิบปีกลุ่ม สิบกลุ่มโรคแค่นั้นเอง
ครับ
แต่กรณีผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยบรรลุเป้ามาแล้วผู้หญิงตั้งครรภ์รู้เป้ามาแล้วนะ
อืม เดี๋ยวจะไปอีกหลังหนึ่งใช่ไหมฮะ
ได้ได้
ได้ได้เดี๋ยวเราจะตามทั้งในอำเภอไป
อืม
เดี๋ยวกลับกลับเทเลนั่งเทเล
อ๋อแล้วนั่งที่เล่ใช่ไหมไป
ฮะทีนี้นายอำเภอนั่งท้ายแล้ว
นั่งขายใช่ไหม
มาประดามมา
ไปไปเออขึ้นข้างบนก่อน
มาไปไป
ไปเบงขึ้น
นี่เลยครับวันนี้ครับ
อ่าอ่า
นี่ก็คือนั่งกันไปแบบนี้ นี่คือ อ่าหัวหน้าของ
ปรปสตรูสมิแล
ต ลูสมิแลปัตตานีเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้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 
เดี๋ยวรอข้างหน้าก่อน เดี๋ยวแม่เบงนั่งขับสมานดีกว่าแม่เบงเข้าไปนู้นด้วยอ่ามาไปคันนี้ด้วยดีกว่า
อ๋อครับสมัครอ๋อครับ
อืม
อ๋อ อ่าไปกันแบบนี้แล้วแอร์รับทุ่ม
โอเคโอเค
อ๋อได้เลย
ตามภาษา
เอาไปเลยครับ
ไปเลยอ่ะเดี๋ยวนั่งคุยกันนายอำเภอไปด้วย
เอ่อตรงนี้เป็นพื้นที่หมู่หนึ่ง
ฮะ
หมู่หนึ่งตำบลรูสมิแล
ครับ
เอ่อซึ่งรพสตรูสมิแลเราฉีดที่เอ่อรพสตได้สองรอบแล้ว
ฮะ
ก็ยืนยันจากผู้ใหญ่ว่า เอ่อ เกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหมู่บ้านแล้วล่ะ
อืม
นะครับ แต่ว่าเรายังกังวลเรื่องกลุ่ม หกสิบ ปีเท่านั้นเอง
อืม
นะครับ
ท่านนายอำเภอปัญหาหลักๆเลยในกลุ่มในส่วนของกลุ่มผู้สูงวัยหรือว่าในกลุ่มผู้ติดเตียงกลุ่มโรคต่างๆที่ปัตตานีต้องการที่จะให้เป็นกลุ่มอ่ากลุ่มหลักในการมารับวัคซีนใช่ไหมฮะแต่มีปัญหาเรื่องของการไปฉีดไม่ได้เนี่ย เห็นว่ายอดบางที่ก็อยากจะได้เป้าเยอะปัญหามันคืออะไร
คือปัญหาพวกนี้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะลูกหลานไม่มีเวลา
อ่า ครับ
ลูกหลานเขาก็ไปทำงานข้างนอก
ฮะ
แล้วกลุ่มนี้ก็อยู่ที่บ้าน
อืม
ทีนี้เขาไม่สะดวกเรื่องการเดินทาง
อืม
ทางผู้ว่าการจังหวัดเลยออกนโยบายบอกว่าถ้าเขาไม่มาเราก็ไปหาเขาซะ
ไปหาเขาซะเลย
ไปหาเขาซะ
อืม
เลย เกิดการกระจายไปทุกตำบล
ครับ
โดยเอารพสตแต่ละรพสตเป็นฐาน
อืม
แล้วก็จี้ไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ให้สำรวจแล้วก็พามา ที่พาที่มานามัยได้ก็มานามัยอะไรไหนที่มานามัยไม่ได้ก็ไปถึงบ้าน
อ่า
นะครับ
ถามจริงๆนะว่าเอาแล้วเขาดีใจไหม
เขาดีใจนะส่วนใหญ่เขาดีใจ
เขาอยากฉีดเขากลัวไหม
เอาเบื้องต้นคนแรกเขาก็กลัวนะ
ฮะ
เพราะว่ามีข่าวเฟกนิวอะไรเยอะ
อืม
แต่พอพักหลังเนี่ย มันเป็นกระแสว่าต่อไปถ้าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยเราเป็นคนชั้นสองนะ
ครับ อืม
อ่าเราไม่ได้เรา เราจะอันตรายนะ
ครับ
ขึ้นเครื่องไม่ได้แน่
อ่า
<laughs> ก็
ไม่มีผล
อ่าพอพักหลังก็เลยมีคนมาฉีดเยอะแล้วก็ตั้งแต่ฉีดมาปัตตานีตอนนี้ประมาณห้าหกแสนโดสแล้วมั้ง
อืม
ตั้งเข็มหนึ่งเข็มสองอะนะ ยังไม่เคยมีเอฟเฟกต์รุนแรงเลยไม่มีเลย
ครับอืม
ผมเนี่ย แค่ป่วยธรรมดา
ครับ
ตอนตอนฉีดเข็มสาม
ครับ
พูดเข็มสามนะ
ก็เดี๋ยว อ่าขัดจังหวะนิดนึงนะครับก็สวัสดีทุกคนที่บางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาอาจจะไม่รู้ว่าเข้ามาดีๆเอ๊ะแอดมินมาทำอะไรอยู่ตอนนี้ตอนนี้เองนะครับในทางแอดมินของเพจ Smile ชายแดนใต้เรานะครับก็ตามทางทีมของท่านนายอำเภอแล้วก็โรงพยาบาลรพสตลุทมิแลนะครับในเขตอำเภอเมืองปัตตานีนะครับในการลงพื้นที่ในการ ตรวจแล้วก็ให้บริการฉีดวัคซีนเดี๋ยวจะให้ไปดูนะครับให้กล้องได้กลับไปดูอ่านี่คือทีมอสมใช่ไหมท่านอำเภออสมแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะฮะลงไปพื้นที่เราจะลงไปให้บริการฉีดวัคซีนกันถึงบ้านกลุ่มหลักๆก็คือผู้สูงวัยกับผู้ป่วยติดเตียง
อสมสม ผู้ป่วยติดเตียง
อืม เอาในพื้นที่เองตอนนี้สถานการณ์ล่าสุด เห็นกราฟมัน มันจากเจ็ดแปดร้อยมันลงมันผ่านลงมาครับส่วนหนึ่งเพราะอะไรมาตรการ
ดิ่งหัวลงแล้ว ส่วนหนึ่งมากจากมาตรการเราใช้ เอ ที เค ค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก
อ่าฮะ
คือคนตรวจจาก เอ ที เค น่ะมันจะได้ผลเป็นบวก
ครับ
คือพวกที่รับเชื้อแต่ยังยังไม่ถึงกับแพร่
ครับ
นะถ้าพอเราค้นพบเราก็เอาไป เข้าระบบ ซี ไอ ก่อน
อ่าอ่า
มันจะทำให้กลุ่มนี้ไม่ได้แพร่เชื้อคนอื่น
ครับ
ในขณะเดียวกันคนที่มาทำ เอ ที เค วันนั้นนะถ้าเกิดผลเป็นลบเนี่ยเราก็ฉีดวัคซีนเลย
อ๋อ
อ่าทีเดียวเราได้สองเด้ง
ได้ส่งเด้งเลย
ครับ ครับ
งั้นเราก็จะต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่า
ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ
จนกว่าจะครบ
จนกว่าจะครบครบในที่นี้ ปัตตานีอาจจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้
อ่าฮะ
เพราะ <laughs> ณวันนี้เนี่ยของอำเภอเมืองเลยไปเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามไปแล้ว
โอ้โห
แต่ว่าแต่ว่ากลุ่มหกสิบปีเรายังไม่เข้าเป้าแค่นั้นเอง
อ๋อหมายว่าบุคคลทั่วไปทั่วไป
อ่าภาพภาพรวมภาพรวม
แล้วก็คือปัญหาหลักก็คือเนี่ยการเข้าถึงวัคซีนอาจจะแบบว่ามายากเหมือนที่นายว่าเมื่อกี้
มายาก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 
นะครับต่อไปนี้ก็จะไม่ยากโดยวิธีการอย่างเงี้ย
ครับ
ที่เราเห็นกันชุดฟ้านะครับขี่สามล้อกันบ้างขี่มอเตอร์ไซค์กันเข้าไปหาถึงบ้านกันอย่างนี้
ครับ ครับ
นะฮะก็เราก็จะให้กำลังใจกันนะครับ นะฮะอย่างเงี้ยฮะแฟนเพจมาเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่นะฮะวันนี้เราลงพื้นที่มาดูในส่วนของเขตอำเภอเมืองนะครับทีมงานเขาหนาเหนียวแน่นแล้วก็การปฏิบัติเขาก็จะเป็นกันลักษณะอย่างนี้นะฮะนี่เรามาถึงอีกหลังหนึ่งแล้วนะครับ เรามาถึงอีกหลังนึงแล้วนะฮะ อ่ะก็จะมีกระเป๋านะฮะนี่ฮะ
บ้านนี้อาชีพ ค้าของเก่าป่ะ
ลงไป
ขายผลไม้เหรอ
นี่มาถึงอีกหลังนึงแล้วนะครับ
เออ
อ่า
นายอำเภอมาเยี่ยม
เราไม่ไปหาเราเราบุกมาเลยนะครับแล้วนายอำเภอว่า
<laughs> ตอนแรกเราเราเปิดไล่เขา walk in
<laughs> ฮ่าฮะ
แต่ตอนนี้เรา walk out ออกมาหา
ครับ อืม ส่วนใหญ่ใช่ไหมก็จะเห็นปัญหานะครับเราลงพื้นที่มาเห็นนี่ก็คือเขาไม่สามารถที่จะไปรับการฉีดวัคซีนที่ทางหน่วยงาน
นี่
จัดไว้ให้ได้จริงๆนะครับ
นายนายอำเภอนายอำเภอมาเยี่ยมครับ
ในอำเภอมารีเยี่ยม
อืม
คนนี้เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
อ๋อ
ติดโควิดเหมือนกัน
เป็นโควิดเหรอ
ค่ะแค่นี้ติดโควิดแล้วก็ออกเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้มาพอให้ได้
อืม
ประมาณยี่สิบวันแล้วก็ออกจากโรงพยาบาล
อืมนี่เป็นเข็มแรกไหมฮะว่าไง
ค่ะ
ไม่นี่ครับเป็นเข็มแรกใช่ไหมฮะอืม ท่านนายอำเภอนี่หนักนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าการเข้าไปรับบริการที่หน่วยงานรัฐจัดให้เนี่ยมันอาจจะเดินทางลำบากนี่คือปัญหาเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
อ่าเคสเคสนี้เขาเป็นผู้ป่วย
ครับ
โควิดเพิ่งเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา
อ๋อ เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ใช่ใช่
อ่าถามหน่อยเพื่อเป็นความรู้ เป็นอย่างนี้แล้วออกมาชุมชน อะไรก็ต้องระวังอีกไหมหรือว่าเขามีการไป อ่าหรือว่าเขามีมีมี
คุณหมอว่าไง
มีอย่างนี้แล้วเขามีคือภูมิคุ้มกันมากกว่าเราแล้วไหมหรือว่ายังไง
คือ คือกรณีคนที่ป่วยและที่เป็นโควิดแล้วล่ะพอหายจากโควิดพอหายจากโควิดก็ภูมิคุ้มกันก็จะอยู่ในตัวก็ประมาณสามเดือนเนี่ยไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ได้เพราะภูมิจะมีอยู่ในตัวแล้ว
อ่า
แสดงว่าตอนนี้เขาแพร่แพร่เชื้อไม่ได้
ตอนนี้เขาแพร่เชื้อไม่ได้เพราะว่าเชื้อเชื้อหมดแล้ว
อ๋อ เชื้อหมดแล้ว
ก็เลยก็เลยกลุ่มนี้สามารถที่จะป้องกันตัวเองภูมิคุ้มกันจะเกิดขึ้นในตัวเองแล้ว
อืม
อืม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 
อืมก็ดีกว่าการฉีดวัคซีนแต่ว่าเสี่ยง
แต่ต้องต้องฉีดเหมือนกันหลังจากนี้ก็ประมาณสองสามเดือนก็ต้อง
อ่าต้องฉีดหลังจากนี้
สามเดือน
ฉีดวัคซีนเพราะภูมิเขาจะหมดไปแต่ตอนนี้ภูมิยังมีอยู่
อืม
อ่า
อืม เป็นไงครับ สภาพจิตใจดีขึ้นมาเยอะไหม
ดีขึ้นมาเยอะค่ะ
ดีขึ้นมาเยอะนะตอนแรกที่แบบนี้รู้สึกเป็นไงบ้างอะตอนแรกกลัวไหม
เคสนี้เสียชีวิตด้วยแม่ของเขา
กลัว แต่ว่ายังเดินไม่ได้
แม่ก็จะ
เออไม่ได้อยู่ใช่ไหม
อืม
ตรงนี้เองชุมชนเองเราประสานว่ายังไงบ้างการดูแลกันหลังจากนี้หรือว่าการปฏิบัติหลังจากนี้ไปชุมชนเองต้องเห็นว่าจะ มาให้ทางชุมชนมีการ
อ่า พอเขาหายและครบสามเดือนแล้วก็จะต้องมีวัคซีนมาฉีดให้
มีความเข้มแข็งขึ้น ฮะ อืม
วัคซีนมาฉีดให้
แล้วก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นอสมซึ่งเราจะมีละแวกแต่ละละแวกเพื่ออสมเขาจะดูแล
อืม
ก็มีอะไรก็อสมก็จะยิงตรงกับผอรพสตหรือว่าเจ้าหน้าที่เราจะมี area catchment ก็คือมีเจ้าหน้าที่ รับผิดชอบแต่
รับผิดชอบเป็นพื้นที่พื้นที่ไป
แต่พื้นที่ก็เลยมีอะไรก็จะมีเหมือนกับหมอประจำบ้านก็เจ้าหน้าที่เราก็จะมาดูแลซึ่งจะมีอสมดูแลรับผิดชอบใกล้ชิดกับผู้ป่วยอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้คนหนึ่งสิบหลัง
สิบห้าหลังครับ
คนหนึ่งสิบห้าหลังคาเรือนอสมคนหนึ่งรับผิดชอบสิบห้าหลังคาเรือนแสดงว่าทุกหลังคาเรือนเนี่ยจะมีคนสอดส่องดูแลเรื่องนี้อยู่ นะครับแล้วเรารวบรวมมีปัญหาอุปสรรคไงก็ไปรพสตก่อน เอ่อจริงๆแล้วต้องยอมรับว่าเราเชิงป้องกันน่ะดีกว่าเชิงรักษานะ
ครับ
อ่านะครับเอ่อของอำเภอเมืองนี่ทีมงานสาธารณสุขนี่เข้มแข็งมากเรารณรงค์กันมา สามสี่ เดือนแล้วตั้งแต่โควิด เราจนทำให้คนส่วนใหญ่เขาไว้ใจแล้วก็ฉีดวัคซีนเราถึงได้ตามเป้านะครับ โอเคนะครับ
ก็เจ็ดเจ็ด
ส่วนส่วนเป้าที่บอกว่าเป็นผู้สูงอายุหรือว่ากลุ่มโรคเสี่ยงที่ว่าไอ้อะไรห้าศูนย์แปดไหมแล้วอะไรนะหก
หกหกศูนย์
หกศูนย์
ศูนย์แปด
แปดครับ
แปดหก
ปัญหายอดมันถ้าภาคภาคจังหวัดท่านอำเภอพอทราบไหมและปัญหายอดเท่าไหร่และปัญหาของการไม่ได้มารับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไร
คือคือ คือ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มรู้สึกว่าประมาณสัก ห้าห้าหมื่นกว่ารายนะ แต่ในในฐานข้อมูลทีนี้เราฉีดไปได้ประมาณสัก สองหมื่นสองหมื่นกว่ากว่า ถามว่า บางที ก็มีแต่ชื่อตัวอาจจะไปอยู่ที่อื่นอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง ส่วนที่สอง เอ่อ เขาอยู่บ้านไม่มีคนดูแลไม่มีคนพามาฉีดอันนี้อีกส่วนหนึ่ง ก็เราต้องใช้วิธีนี้ไปหานะครับ ผมบายใจนิดว่ากลุ่มผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยมันมีระบบอยู่ที่รพสตชัดเจน แต่กลุ่มหกสิบปีเนี่ย อันนี้เขายังบางคนแข็งแรงเขาจะไปทำงานนู่นนี่นั่นอยู่ชื่อมันยังอยู่นะครับอันนี้เราก็ต้องตาม แล้วก็ไอ้ หกสิบปีบางคนที่ว่าลูกหลานไปทำงานอยู่ข้างนอกอันนี้ก็ไม่มีคนพามานะครับก็ประมาณนี้ ก็ยังไรเสือเดี๋ยวสักพักก็บรรลุผลครับเพราะว่าเราไม่ได้หยุด ไม่ได้หยุด ตอนนี้สาธารณสุขเบอร์สั่งการรพทุกบรพสตทุกวันพฤหัส ทุกวันพฤหัส เห็นว่าเช้าได้ห้าสิบบ่ายได้ห้าสิบอะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับ โอเคนะ
ครับโอเคครับเยี่ยมต่อ
เดี๋ยว อาแบนี่มีของเยี่ยมนะ
Buka ah.
ครับ เออโอเคนะครับ ขอหายไวๆนะ อ๋อนายอำเภอกับคณะขออนุญาตกลับก่อนอ่านายอำเภอกับคณะขออนุญาตกลับก่อนนะ
แกก็เดินได้อยู่หลังจากแกติดโควิดแกก็
เดินได้ อืมอืม
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
นายจำได้
อ่าฮะ
หื
คนนี้จำได้ว่า
ทำได้นะ
จำได้กว่าเพื่อนเหรอมันแย่งผมสองคนแล้ว ฮะ สวยกว่าเพื่อนเลย มันมือสอบไทม์ไลน์อ่ะใครโกงมันไม่ได้อ่ะ
ขอจบหน่อยปิดปิดไลฟ์หน่อยนะครับ
ครับครับ
ก็ได้มาเห็นการทำงานนะครับ ในพื้นที่นะครับนี่ฮะผมเองเดินทางมาพร้อมกับท่านนายอำเภอกับทางรปสตมาเห็นอย่างนี้ถึงได้รู้ว่าอ๋อการทำงานมันก็ไม่ได้ว่าง่าย
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะ
ฮะ
บ้านนี้เขาเสียชีวิตด้วย
อ๋อมีเสียชีวิตด้วย
อาแม่เขา
อืม
ตอนแรกกันแม่เขาเสียชีวิต
ครับ
ที่ไม่อยากจะพูดบนนู้นเรื่องเกิดกระทบกระเทือนจิตใจก็
ตัวต้องกระเทือนจิตใจ
อ่าฮะ
นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางท่านนายอำเภอแล้วก็ทางรพสตนะครับ กับคณะนะฮะเดี๋ยวเราจะให้เขาไปทำงานกันได้สะดวก เราก็จะไม่กวนเขาก็นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยนะครับบางคนถามมาหลายอย่างก็เดี๋ยวกลัวว่าจะเป็นการ ลากนะครับ การทำงานของเจ้าหน้าที่เขาเราก็จะต้องขอลาแล้วก็จบการไลฟ์สดนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมีสรุปข่าวกันครับในของส่วนของพี่เบบซี่นะครับ ใครที่อยากจะฟังเรื่องนี้ชัดๆนะครับในเรื่องของ วิชาการบ้างอะไรบ้างเนื่องจากไปสัมภาษณ์ทางสาธารณสุขมาแล้วด้วยนะครับ ก็ไปฟังต่อกันไลฟ์สดคุยกับพี่เบบซี่คืนนี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอเค ใครไปกับเราเหมือนเดิม บ้านนี้คนไหนรับผิดชอบอ่ะ
ฮะ
บ้านนี้ใครรับผิดชอบ
อ่าจะมีอสมอีกคน